สวัสดีค่ะมาเจอกับพิษอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Uraiwan B Sweden นะคะเที่ยวสวีเดนด้วยรถบ้านนะคะแต่วันนี้นะคะพิษไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะคะวันนี้นะคะพิษจะมารีวิวรถบ้านค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าครอบครัวของเราได้ซื้อรถบ้านมาแล้วเป็นคันที่3นะคะซึ่งคันแรกพิษได้รีวิวไปแล้วนะคะซึ่ง จะเป็นคลิปแรกๆของช่องนะคะก็กลับไปดูได้นะคะคันที่2ไม่ได้รีวิวนะคะแต่คันที่3นี่คือพิษจะต้องรีวิวสักหน่อยนะคะ ค่ะรถบ้านคันนี้นะคะเป็นรุ่น Mercedes Benz Hymer 880 นะคะ Masterline ปี 2022 นะคะ มีความยาว 9 เมตรนะคะแล้วก็มีความหนักถึง 5,500 กิโลกรัมนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะว่าทำไมถึงมีคำว่า Hymer นะคะ Hymer ตัวนี้นะคะเป็นบริษัทในประเทศเยอรมันนะคะซึ่งเขาจัดตั้งขึ้นนะคะเพื่อทำรถบ้านและรถลากคาราวานโดยเฉพาะนะคะซึ่งในแต่ละปีนะคะเขา จะสร้างรถบ้านหรือ รถลากคาราวานมากกว่า 5,000 คันเลยนะคะ และบริษัท Hymer นี้นะคะก็เป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อในเรื่องของ คุณภาพนะคะแล้วก็ ดีไซน์ที่ทันสมัยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะข้างใน ค่ะรถคันนี้นะคะ รถคันนี้ก็จะ มีความทันสมัยในเรื่องของเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งดูจะได้จาก บันไดนะคะซึ่งบันไดนะคะเราแค่กด ตรงนี้นะคะ กดตรงนี้นะคะบันไดก็จะ ออกมานะคะซึ่งเป็นอะไรที่น่าประทับใจนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูโซนข้างในกันนะคะ ค่ะพอเราเข้ามาข้างในนะคะเราก็จะได้ feel ในเรื่องของ luxury นะคะเหมือนเราอยู่ในโรงแรม5ดาวเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากโซนตรงนี้ก่อนนะคะ โซนตรงนี้นะคะก็รถคันนี้ก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะคะมีทั้งหมด5ที่นั่งนะคะก็คือ1ที่นั่งตรงนี้นะคะโชเฟอร์แล้วก็ข้างโชเฟอร์นะคะแล้วก็2ที่นั่งตรงนี้นะคะ และอีกที่นั่งหนึ่งก็คือ โซนตรงนี้นะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะก็คือ เพื่อนๆจะเห็นที่นั่งมีที่ว่างหลายๆที่ใช่ไหมคะแต่ว่ากฎในประเทศสวีเดนนะคะก็คือ ถ้ารถบ้านระบุว่านั่งได้แค่5คนก็คือสามารถเดินทางได้แค่5คนนะคะเพราะว่าผู้โดยสารทุกคนจะต้องมีเข็มขัดนิรภัยทุกคนนะคะ เราไม่สามารถที่จะบรรจุคนเข้าไปอีกแล้วก็ไปนั่งไปนอนบนที่นอนหรือว่านั่งตรงไหนก็แล้วแต่นะคะผิดกฎหมายนะคะไม่สามารถที่จะทำได้นะคะ ซึ่ง ที่นั่ง 5 ที่นั่งนี้ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยแล้วโซฟาตรงนี้นะคะ เวลารถจอดนะคะก็คือจะเห็นเป็นโซฟาที่นั่งใช่ไหมคะแต่เมื่อเวลารถเดินทางนะคะเราก็จะพับที่นั่งนะคะแล้วก็ทำให้ที่นั่งมี เข็มขัดนิรภัยก็สามารถที่จะเดินทางได้นะคะ แล้วก็ ส่วนที่นั่ง2ที่นั่งนี้สามารถที่จะหมุนมาได้นะคะเวลาที่เราจะทานอาหารแล้วก็หมุนโซฟามาก็เหมือนนั่งเป็นวงล้อมอย่างนี้นะคะส่วนข้างบนนะคะตรงนี้เลยเป็น เดี๋ยวสักแป๊บนะคะ ส่วนข้างบนนะคะก็จะเป็น ที่นอนนะคะนอนได้2คนนะคะข้างบนนี้ ก็คือเวลาที่เราจะเอาลงมานะคะเราก็จะ พับที่2ที่นั่งนี่ก่อนนะคะถึงจะเอาลงมาได้นะคะก็นอนได้2คนนะคะอุ้ยเปิดไฟด้วย <laughs> ค่ะต่อมานะคะเป็นโซนตรงนี้ก็คืออันนี้คือ ทีวีนะคะก็คือเราก็สามารถเปิดมาตรงนี้แล้วก็กดทีวีเห็นไหมคะอิเล็กทรอนิกส์คือสุดยอดมากนะคะ ก็คือเปิดมาก็จะเป็นทีวีก็ นั่งกินข้าวไปด้วยดูทีวีไปด้วยนะคะสังเกตที่ วัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้นะคะคือมันมีความแบบเป็น luxury เลยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นโซนครัวโซนครัวตรงนี้ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะแล้วก็มันจะมีอีกที่หนึ่ง ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงกับการจัดการกับ หาของมาใส่ในรถบ้านนะคะเพราะว่าเราจะเดินทางเร็วๆนี้นะคะอันนี้ก็เป็นซิงค์ล้างผักนะคะ ก็ในรถคันแรกกับคันที่2นะคะไม่มีนะคะที่ซิงค์ล้างผักนะคะ ส่วนอันนี้เช่นกันนะคะเป็น เตาหัวเตาไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นหัวเตาไฟฟ้าแล้วก็ เป็นมีหัวแก๊สด้วยนะคะรถคันแรกกับคันที่2ก็คือไม่มีแบบนี้นะคะ ตรงนี้ข้างบนนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของนะคะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะเราเก็บในโซนตรงนี้เลยซึ่งระบบตรงนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราจะปิดแรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะจึ๊บ ก็คือระบบเขาก็จะเป็นแบบเหมือน soft ปิดแบบ soft นะคะก็คือมันดีอะเอาง่ายๆนะคะข้างล่างนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ช้อนเก็บมีดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ ระบบล็อกของเขาก็คือจะเป็นแบบ คือไม่มีตะปุ่มตะป่ำออกมาให้มันเกี่ยวนู่นเกี่ยวนั่นนะคะก็คือ นี่คุณดีไซน์เขาสุดยอดมากนะคะส่วนด้านนี้ค่ะ อันนี้ ตู้เย็นคือตู้เย็นตัวนี้พิชอยากมีที่บ้านมากเลยนะคะเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะมันสามารถเปิดได้สองข้างค่ะทุกคนเห็นไหมคะเปิดมาด้านนี้ปิดด้านนี้เอามาเปิดด้านนี้อีก เห็นไหมคะคืออยากมีที่บ้านมากแต่ว่ามันไม่มีขายข้างนอกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นช่องฟิตนะคะแล้วก็เป็นเตาอบ นะคะอันนี้ไม่ใช่ไมโครเวฟนะคะเตาอบนะคะ ก็นี่แหละคือพี่ชอบดีไซน์ในเรื่องของคือ คันนี้เป็นคันที่ดีไซน์ตรงสเปคมากที่สุดนะคะเพราะว่า เป็นเหมือนแบบลวดลายเหมือนไม้สักอะเนาะคือแบบลายแล้วก็สีก็คือโทนมันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนโรงแรมอะค่ะ ชอบนะคะ อันนี้ก็เป็น ที่เก็บของนะคะ จะเป็นพวกหม้อหุงข้าวอะไรก็แล้วแต่นะคะครกก็จะมีนะคะพิชก็จะเอาไปครกกระสักนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาอันนี้ก็คือ ห้องน้ำนะคะห้องอาบน้ำนะคะ ซึ่งถ้า แต่ว่าคือเราไม่อยากจะใช้นะคะพิชไม่อยากจะทำให้มันสกปรกนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะทำความสะอาดยากอะเนาะก็คือพิชอยากคงความใหม่ เพราะว่าในการที่เราไปแคมปิ้งต่างๆนะคะเขาจะมีห้องอาบน้ำ ห้องน้ำในส่วนรวมนะคะ ก็เหมือนเราไปเข้าค่ายลูกเสือเนาะก็คือไปอาบน้ำในที่แคมปิ้งนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็ ในอนาคตเนาะถ้าเราจะขายต่อนะคะ ก็มันก็จะ เขาเรียกว่าขายได้ในราคาดีเนาะถ้าเราไม่ใช้เลยไม่ทำให้มันสกปรกนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ซึ่งโซนห้องน้ำอันนี้ก็เป็น ห้องน้ำเหมือนในบนเครื่องบินนะเนาะก็จะเป็นแบบ กดน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นmaterial ก็คือเป็นเซรามิกนะคะ ก็ไม่ใช่พลาสติกนะก็คือลวดลายก็คือดูดีนะคะ ส่วน ซึ่ง ห้องน้ำ กับซิงค์ ล้างหน้านะคะ ถ้าในรถคันเก่านะคะ ก็คือมันจะอยู่ในที่ที่เดียวกันนะคะ แต่รถคันนี้ก็คือด้วยความที่รถมีความกว้างนะคะ แล้วก็ ทำให้มีพื้นที่เยอะนะคะ ก็จะทำให้ มันมีพื้นที่ที่จะทำเป็นแยกอีกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือแยกซิงค์ล้างหน้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำแยกกันเป็นสัดส่วนนะคะ แต่ที่ดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะปิดประตูตรงนี้ แล้วเราอยู่ในโซนส่วนตัวของเรานะคะ ก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะ private นิดหนึ่งนะคะ ก็ ถือว่าดี แล้วก็ ถ้าจะสังเกตนะคะ ก็คือตรงเนี้ย เราสามารถที่จะ ใส่พวกของอะไรต่างๆ แล้วก็จะมียางนะคะ ยางรัด เพราะว่าเวลาที่รถเดินทางรถเคลื่อนที่นะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะโคลงเคลงใช่ไหมคะ ตัวยางตัวนี้ก็จะรัดของ ไว้นะคะ ไม่ให้มันหล่นลงมาแตกอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของพวกห้อยเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ โซนที่ โซน comfort นะคะโซนห้องนอนนะคะ ก็คือที่จริงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นที่นอนเป็นเหมือนเป็นที่นอนที่นอนเดียวนะคะ สามารถที่จะทำได้นะคะแล้วก็เอาฟูกตรงนี้ออกมา แต่ที่นี่คือเราไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าลูกสองคนคนโตนะคะเขาสามารถที่จะนอน ตรงข้างหน้านะคะ2คนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นที่นอนของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ แล้วก็ตัวเล็กก็จะนอนกับแม่อยู่แล้วนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะเดินมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนมันก็จะได้ง่ายนะคะ มันก็จะเป็นบันไดตรงนี้ออกมานะคะ แล้ว ผ้าปูที่นอนนะคะ ตอนนี้เรากำลังสั่งนะคะทำให้เป็นไซส์แล้วก็เป็น ที่นอนผ้าปูที่นอนโดยเฉพาะของเขานะคะ จะได้ไม่ คือไอเนี้ยพี่ ทำซื้อมาเองแล้วก็ปูเองมันก็เลยจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะ เราก็ได้สั่งตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็คือเดินขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ นะคะ จะเป็นหนังสืออะไรก็แล้วแต่นะคะของใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็หน้าต่างก็จะมีทั้งสองข้างนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันแรกกับคันที่สองไม่มีนั่นก็คือที่ชาร์จแบตนะคะ เวลาที่เราอยากพักผ่อนแล้วก็ยุคนี้สมัยนี้นะคะ ก็คือนอนพักผ่อนดูโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ก็คือ จะได้มีที่ชาร์จแบตแต่คันที่สองไม่มีคันแรกก็ไม่มีนะคะ แบตหมดก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะก็ต้องไปนั่งชาร์จข้างหน้านะคะ ก็มันก็อันนี้ก็จะสะดวกกว่าเนาะแล้ว และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราไป camping นะคะ เราจะ camping ช่วง summer ใช่ไหมคะ แล้วรถคันแรกนะคะ ไม่มี air condition นะคะ ก็คือค่อนข้างที่จะร้อนแล้วใช้แบบ พัดลมอ่ะก็คือพัดลมก็ไม่สามารถที่จะเอามาตรงนี้นะคะ แล้วก็พัดได้นะ มันต้องไปพัดข้างหน้าแล้วมันเย็นไม่ทั่วถึงนะคะ แต่คันนี้นะคะคือมี air condition นะคะที่ 2 ก็มีนะคะ ก็สามารถที่จะเย็นทั่วรถบ้านเลยนะคะ ก็ถือว่าสำคัญเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือบ้านหลังที่ 2 ของเรานะคะ ในช่วงซัมเมอร์นะคะ ก็ เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ สวยไหมคะ <laughs> ราคาก็ค่อนข้างที่จะแรงนะคะ แต่คือ ก็เนาะเราก็ลงทุนสักหน่อยเพื่อสิ่งที่ดีกับครอบครัวของตัวเรานะคะ ค่ะก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันในทริปหน้านะคะ เราก็กำลังจะวางแผนไปเที่ยวในทริปต่อไปนี้นะคะ เร็วๆนี้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ก็ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พิดด้วยนะคะ ยังไงเจอกันทริปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Joy of our yeah. It's the joy of the first steps of a child. It's the joy of your great grandmother's smile. We came a long way, but we ain't slowing down. We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't Turn around. No. Look at the big wide world we're living in. Yeah.